แย่งกันก็ได้โอ้ย
เฮ็ดหยังกันล่ะสัว โอ้ย งมง่ายกันบ่เขาท่าแท้เนาะ มหาน่ะบ่มีฤทธิ์มีเดชอีหยังดอกอภินิหารหยังกับบ่มี เรื่องงูกับบ่แมน เรื่องสะพานน่ะกับบ่แมนอีก เรื่องหอเหินเดินอากาศก็แฮงบ่แมนใหญ่เลย โอ้ย อ่ะ อยากได้จีวรอาตมาก็เอาไปแบ่งกันล่ะ
เดือดร้อนกูต้องไปซื้อจีวรใหม่อีกแล้ว มหาครับ มหาใส่จีวรสีเหลืองมาตั้งดนละ ผมว่าลองเปลี่ยนจากสีเหลืองเป็นสีแดงบ่ครับ เฮ้ยดุย มึงว่ามหานี่สีหยัง
สีมาค่าสามัคคี
อันนี้ดีวะเป็นกลางดี